ดูเลขโทรศัพท์มือถือให้สัก2เลขแล้วกัน นะคะให้สัก2เลขแล้วกันมาใครนะคะที่มีหมายเลขท้ายโทรศัพท์นะคะหมายเลขท้ายโทรศัพท์เป็น1441ฟังดีๆใครที่มีท้ายหมายเลขโทรศัพท์นะคะ1441ฟังนะคะ คนที่มีท้ายอันนี้ดูเลขท้ายให้ก่อนนะคะค่อยๆทยอยนะเลขท้ายที่มี1441คุณนะคะจะเป็นคนที่มีปัญญาละเอียดลึกซึ้งความหมายคืออะไรความหมายก็คือจะมีเป็นคนที่สติปัญญาดีเฉลียวฉลาด เรื่องของคำพูดดีมีวาทศิลป์นะคะในเรื่องของการใช้คำพูดการ จูนจิตการ อะไรแบบนี้จะดีมากเป็นคนที่มีไหวพริบดี เพราะฉะนั้นนะคะคนที่มีเลขที่ลงท้ายด้วย14หรือ41ก็ตามส่วนใหญ่นะคะคนส่วนใหญ่จะเอามาใช้ในเรื่องของ การเจรจาทนายความการพูดก็คือการไลฟ์หรือว่าการ ใช้คำพูดหรือการที่แบบว่าเป็นครู การสอนอะไรอย่างนี้นะคะหรือเกี่ยวกับการขายออนไลน์ที่ใช้ปากแต่ไม่ใช่การขายออนไลน์แบบโพสต์นะคะ อย่างเช่น ฉันอยากไลฟ์ขายของแล้วรวยต้องมีเลข1441เพราะว่าเลข1441ตกตรงนี้เวลาพูดหรือเจรจาหรืออะไรอะค่ะจะค่อนข้างลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดแล้วพูดอะไรออกไปแล้วคนจะเชื่อเพราะคน14สติปัญญาจะดี นะคะในเรื่องของสติปัญญานะอ่ะ อยากได้อีกสักเลขไหม อีกเลขหนึ่งแล้วกันใกล้กันดี1551นะคะอันนี้เอามาบอกกันอันนี้นะคะก็เหมือนกันปัญญาละเอียดลึกซึ้งคน1551นะคะจริงๆส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นประเภทแบบ นักวิชาการหน่อยๆสติปัญญาอะไรก็เป็นเลิศ1551นะคะ ทำอะไรจะมีตรรกะมีความคิดเยอะรอบคอบละเอียดนะคะแล้วก็จะเป็นคนที่รักความยุติธรรมมีเสน่ห์มีเครดิตดีอันนี้ก็ดีเนาะมีเครดิตดีนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่นะคะคนที่มี1551คือผู้ใหญ่จะสนับสนุนนะคะจะเป็นเลขที่ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนทำอะไรก็จะสำเร็จราบรื่นถ้ามีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือนะคะอันนี้เลข1551เอาหมายเลขโทรศัพท์ท้ายหมายเลขโทรศัพท์มาฝากกันนะคะลองเอาไปดูค่ะว่าคุณมีไหมนะคะลงท้ายด้วย1551ครูคะหนูมีค่ะแต่อยู่ตรงกลางเลขที่มีพลังอำนาจมากที่สุดคือเลขที่ลงท้ายนะคะ